ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป ญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในวันนี้เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมกลับมา กับพวกเราทั้งหลายในข้อธรรมที่ สองร้อยแปดสิบแปด โดยมีข้อธรรมเขียนไว้ ดังนี้ว่า บุคคลผู้โง่เขลา แม้ตนจะมีเวลาเพียงน้อยนิด ก็ยังจะทำ และนำไป สนใจแต่เรื่องของคนอื่น ทำให้ตนต้องพลาดโอกาส จากสิ่งที่ดี ถึงแม้จะมีเวลา มากขนาดไหน ก็ ไม่ทำให้เกิดประโยชน์แก่ตน เพราะมัวแต่ สนใจเรื่องของผู้อื่น บุคคล ผู้ฉลาด แม้มีเวลาน้อยนิด ก็สามารถนำเอาเวลานั้น มาทำเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนและผู้อื่น หากมีเวลามาก ก็ยิ่งทำความดีประโยชน์ได้มาก เพราะไม่ได้เอาเวลา ไปทิ้งไว้ที่ไหน นอกจากเอามาทำสิ่งที่ดีเพื่อให้เกิดประโยชน์เท่านั้น ลูกทั้งหลายเอ่ย บุคคล ผู้ที่โง่เขลานั้น ไม่เคยคำนึง นึกถึงเวลา ของตนที่มีอยู่ ยังมัวแต่ ลุ่มหลง อยู่กับสิ่งต่างๆทั้งหลาย หลอกล่อ และดึงตน และตน ก็ยังปล่อยให้ตน โดนหลอกล่อ ดึงไป จนเวลาของตนหมดไป ลูกทั้งหลายเอ่ย การเกิดมาครั้งหนึ่งของชีวิต มีเวลา ไม่มากนักหรอกลูก หนึ่งวันผ่านไป หนึ่งเดือนและหนึ่งปี ผ่านล่วงเลยไป สิบปี ไม่นานหรอกลูก เดี๋ยวก็ผ่านไปหมดแล้ว ลูกทั้งหลายเอ่ย ชีวิตของคนเรา เกิดมา มีเวลาแตกต่างกัน และยังมี สติปัญญาที่แตกต่างกันอีกด้วย บางคน ใช้เวลาที่ตนมีอยู่ ไปสนใจแต่เรื่องของผู้อื่น จนตนนั้น หมดเวลาทิ้งไปวันๆ เพราะตนมัวแต่สนใจว่า คนนั้นเป็นเช่นนั้น คนนี้เป็นเช่นนี้ สนใจแต่เรื่องของชีวิตผู้อื่น จนตนนั้นสับสนวุ่นวาย วันวันหนึ่ง ชีวิตไม่เคยมีความสุข เพราะเอาแต่เรื่องของคนอื่นมาคิด เพราะมัวแต่ไปยุ่ง อยู่กับเรื่องของผู้อื่น ผู้อื่น หมายถึง คนทั้งหมด ที่ไม่เกี่ยว อะไร กับตัวของเรา คือ ผู้ที่อยู่ นอกเหนือจากร่างกายของเรา ผู้อื่น รวมถึงคนรอบข้างทั้งหลาย ที่นอกเหนือจากตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่รัก หรือบุคคลที่เกลียดก็ตาม ไม่ว่าเรื่อง ที่เรานำมานึกนั้น สนใจนั้น จะเป็นเรื่อง ของคนที่เรารัก หรือของคนที่เราเกลียดก็ตาม นั่น ก็คือเรื่องของผู้อื่น ลูกทั้งหลาย คนบางคนเกิดมา ชีวิตทั้งชีวิตของเขา มัวแต่ไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น ลุ่มหลง อยู่แต่กับผู้อื่น จนตนนั้นหมดเวลาไป และไม่ได้อะไรกลับไปเลย เพราะตน ไม่เคยทำอะไร เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ตน อย่างแท้จริง เพราะมัวแต่ลุ่มหลง อยู่กับทางโลก อยู่กับสิ่งทั้งหลาย ที่หลอกให้เรา หลงอยู่ คนบางคนเกิดมา เขามีสติและปัญญา เขาเกิดมาแล้ว เขาเข้าใจในเวลาของชีวิต มีสติระลึกรู้อยู่เสมอ ว่าเวลาของเรานั้น มีไม่มากนัก เวลาที่เขามีอยู่ เขาจึงนำไปทำแต่สิ่งที่เกิดประโยชน์ ให้แก่ตนและผู้อื่น แม้ว่าเขานั้นจะมีเวลา เพียงแค่น้อยนิด เขาก็สามารถ สร้างประโยชน์ได้เยอะแยะมากมาย ลูกทั้งหลายเอ๋ย ฉะนั้นลูก จงอย่าปล่อยให้ตน กลายเป็นบุคคลผู้โง่เขลา เกิดมาแล้ว ได้มีโอกาสแล้ว แต่ตน กลับปล่อยให้โอกาสหมดไป โดยสร้างประโยชน์อะไรไม่ได้ โดยการหลงอยู่ แต่กับสิ่งต่างๆที่อยู่ในทางโลก บางคน กลับไปสร้างไปทำแต่ กรรมชั่วได้ซ้ำไป จงอย่าปล่อยตน ให้เป็นเช่นนั้นเลยลูกเอ๋ย จงสงสารตนเองเถิด และเอาเวลาที่ตนมีอยู่ ไปทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์ ที่จะไปนำ จิตแห่งตนเข้าถึงความพ้นทุกข์ได้ อย่างแท้จริงเถิด เพื่อตัวของลูกนั้น จะได้ไม่เสียเวลาไปเปล่าๆ เวลาของคนเรา มีหนึ่งวัน แต่ในหนึ่งวันนั้น เรานำไปทำอะไรบ้าง ในหนึ่งวันนั้น ทำดีไปกี่ชั่วโมง ทำชั่วไปกี่นาที คิดดีพูดดีทำดีหรือเปล่า ในหนึ่งวันนี้ เราโกรธโมโหเป็นทุกข์ทั้งวันหรือเปล่า ในหนึ่งสัปดาห์ สัปดาห์นี้ เราได้สร้างประโยชน์อะไร หรือสร้างโทษอะไรหรือเปล่า หรือเราเป็นทุกข์ตลอดทั้งสัปดาห์ และเวลานั้นสูญเปล่าไปหรือเปล่า หนึ่งเดือนนี้ เราได้ทำความดีที่เกิดประโยชน์ อะไรหรือเปล่า หรือมัวแต่นึกถึงเรื่องของคนอื่น นึกถึงแต่ เรื่องดีและไม่ดีของคนนั้นคนนี้ จนปล่อยให้เวลาของตนสูญเปล่า และทำอะไร ที่เกิดประโยชน์ไม่ได้เลย เช่นนั้นหรือเปล่า เวลาหนึ่งปีผ่านไป เราได้ทำได้สั่งสมความดีไว้บ้างหรือเปล่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย เวลาของเรามีขีดจำกัด เวลาของเรามีไม่มากนัก ถ้าเราเป็นคนผู้โง่เขลา เราก็จะมัวแต่วุ่นวายกับเรื่องของชาวบ้าน จนเวลาของตนนั้นสูญเปล่าไป ในที่สุดตนก็ไม่ได้อะไรกลับไปเลย บุคคลผู้ที่ฉลาด เขาจะมีสติ และเร่งรีบสร้างสมธรรม แต่ความดีที่จะเกิดประโยชน์แก่เขา และผู้อื่น เมื่อเวลาเขาหมดไป เขาก็จะได้ความดีกลับไป ฉะนั้นลูกทั้งหลาย จงอย่าปล่อยให้ตนนั้น เป็นผู้โง่เขลาเลย เพราะเราเป็นผู้มีโอกาสแล้ว ในตอนนี้ เป็นผู้มีโอกาสแล้ว ที่จะนำโอกาส นำเวลาที่เรามีอยู่นั้น มาทำความดี จงประพฤติปฏิบัติ กระทำความดี ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และจงเสียดายเวลาอยู่ตลอดเถิด อย่าปล่อยให้มันหมดไปวันๆ โดยเปล่าประโยชน์บ้าง โดยยุ่งแต่เรื่องของคนอื่นบ้าง โดยหาแต่ความสุขอันจอมปลอมบ้าง และปล่อยให้ตนนั้นต้องจมอยู่แต่กับความทุกข์อยู่เสมอ ต่อไปข้อธรรมที่สองร้อยแปดสิบเก้า คนเราไม่มีใครสามารถขวางทางบุญใครได้ เพราะบุญที่ใครทำไว้ก็เป็นของคนผู้นั้น จึงมีโอกาสที่จะเข้าถึงความดี ความสุขได้ คือบุญในรอบของเขา แม้เราอาจมองเห็นว่าไม่ควรในเวลานี้ และอาจสร้างความเดือดร้อนแก่ใครคนหนึ่ง แต่หากว่าเป็นรอบบุญของเขาแล้ว เขาย่อมเข้าถึง เพราะการลิขิตบุญของผู้อื่น อยู่ที่ผู้อื่น ไม่ได้อยู่ที่เราเลย จงหมั่นสร้างสั่งสมบุญไว้ให้แก่ตนเถิด เพื่อจะมีรอบเข้าสู่ความพ้นทุกข์ในสักวัน การสั่งสมบุญบารมี การเก็บแต้มบุญไว้ สั่งสมไว้ในภพในชาติต่างๆ การที่เราได้สร้างและสั่งสมบุญมาดีแล้วนั้น บุญที่เราได้สร้างได้ทำได้สั่งสมนั้น ก็จะดันค้ำหนุนเรา ให้เราก้าวไปสู่บุญต่อไปได้ แม้จะมี อุปสรรค ขัดขวาง แม้จะมีทั้งหมู่มาร และผู้คน ขัดขวาง แต่หากว่าเรา ได้สร้าง ได้สั่งสมบุญนั้นมาดีแล้ว ก็เหมือนแม่น้ำ ที่ไหลแรง จนไม่มีใคร กล้าขวางได้ หรือขวางทางน้ำได้เลย ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงหมั่นสั่งสมบุญของตน ให้บุญของตนนั้น มีมากขึ้น เรื่อยๆเถิด เพราะหากว่ากำลังบุญของเราแรง ถึงแม้ในเวลานั้น ในตอนนั้น จะมีอุปสรรคอะไร ที่กีดขวางไม่ให้เราเข้าถึง ความดีนั้น เข้าถึงความสำเร็จนั้น เข้าถึงบุญนั้น แต่ ก็ไม่อาจมีใคร ที่ขวางทางเราได้หรอกลูกเอ๋ย เพราะว่าบุญนั้น เราได้สร้างและสั่งสมมาแล้ว ไม่มีใคร ที่จะมาลิขิต ให้เป็นเช่นนั้นเช่นนี้ได้ นอกจากตัวเราเอง บุญที่เราได้ทำ สร้างสั่งสมมาดีแล้วนั้น จะค้ำหนุนส่งเสริม ให้เราข้ามพ้น อุปสรรคอันนั้นไปได้ จงหมั่น ขวนขวายแสวงหาสร้างและสั่งสมบุญไว้ให้มากเถิด เพื่อลูกนั้น จะได้เข้าถึงความพ้นทุกข์ ในสักวัน การทำความดี การสั่งสมบุญ แม้จะน้อยนิด แต่ก็จงทำเถิดลูกเอ๋ย เพราะการสร้างสั่งสมบุญบารมีนั้น สามารถนำข้ามภพข้ามชาติได้ สามารถที่จะนำไปสู่ ใน โลกของการที่เรา จะไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ สามารถเก็บออมไป ค้ำหนุนค้ำชูเรา จนกว่าจะเข้าสู่ ความพ้นทุกข์ได้ ฉะนั้นลูกทั้งหลาย จงหมั่นเก็บเกี่ยว สั่งสมความดี แม้จะเป็นการเจริญภาวนา เจริญเมตตา จะเป็นการคิดดี พูดดี ช่วยเหลือผู้อื่น การกระทำความดีทั้งหลายนั้น ก็จะเก็บเป็นแต้มของความดี สั่งสมไปค้ำหนุนดวงจิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นภพนี้ ภพหน้า หรือภพไหนๆ การสั่งสมความดีนั้น จะทำให้เราชนะในทุกสิ่งทุกอย่าง จะไม่มีใคร มาขวางทางเราได้เลย ฉะนั้นลูกทั้งหลายเอ๋ย จงหมั่นสั่งสมทำความดีเถิด เพื่อลูกนั้นจะได้เข้าถึงความพ้นทุกข์ในสวรรค์ เพื่อความดีนั้นจะได้ค้ำหนุนค้ำชูลูกไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ สาธุ